ตกบันไดมา เดินไม่ได้เลยตั้งหลายวัน
ก่อนหน้านี้โต๊ะมีอาการยังไงบ้างครับ
ปวดขัด
ช่วงหัวเข่าใช่ไหมครับ
เดินลุกขึ้นเดินก็ขัดขัดตั้งขาพับเนี่ย
อืมหัวเข่า
ตกมาแรงด้วยตกบันได
อ๋อตกบันไดมา
จ้าตกบันไดมา เดินไม่ได้เลยตั้งหลายวันขัดขัดขาพับขึ้นนั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้
อืม
นั่งห้องน้ำยัง หย่อนไม่อยากได้เลย
อืม
ก็เลยมากินลองกินยาเนี่ย กินตอนตอนนอน ก็ไม่ได้กินยาอื่นเลยนะเนี่ยแล้วกินยานี่อย่างเดียว
อืม
ยาอื่นไม่ได้กินอะไรเลยปล่อยให้ปวดมาตั้งหลายวัน ก็เพิ่งจะมากินเนี่ย
อ่าอันนี้คือโต๊ะกินจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมอยากจะฝากแบบให้โต๊ะฝากหน่อยว่าอ่ากับคนที่เขายังไม่กล้าตัดสินใจอ่ะ
ตัดสินใจเถอะกินดีเช้าไหมลงบันไดไหมขางอได้
อืมโอเคครับ
อาการดีขึ้นวันแรกอะรู้ผลเลยยังบอกกับลูกชายเลยว่ายาดีจริงๆวันแรกรู้เรื่องเลยบอกตอนเช้าเลยอะ
ครับ
ดี ลองกินดูนะ ถ้าไม่ลองไม่รู้